ดูฝีมือมัน ทิชชู่มันสะไปคาบมา เต็มหมดทั้งบ้านทีนี้ นั่นใครไปเอาทิชชู่มาเล่นฮะ ใครไปคาบมาทิชชู่อัน ไม่ได้สำนึกเลย จ๋อย จ๋อย ใครไปคาบมาทิชชู่นี่ เออ นี่แหละผลาญทั้งเรือนทีนี้ เต็มไปหมด ฮะ ไหนหันมาคุยดิ ใครเป็นคนคาบทิชชู่มา นี่ หลักฐานตั้งอยู่เนี่ย เออ มีการสอบสวนเลยรถอะ ทิชชู่ตั้งไม่ได้เลยอะรถ คืออย่าให้มันเอื้อมถึงนะ ถ้ามันเอื้อมถึงนี่คือ มันเอาลงมาเล่นค่ะ ที่ผลาญไว้ทั้งเรือนนี้ อย่างแรง เช้ามาถึง เฮ้ย ร้อน เออ ตบมัน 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 ไปเลย โอ้ บันเทิงจริงๆ เลย